สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโผล่อีกคู่หนุ่ม 19 แต่งป้า 52 เผยแอบรักตั้งแต่ป.4 เรียกได้ว่าความรักทุกวันนี้เปิดกว้างมากขึ้น ไม่ว่าจะรักต่างวัยหรือแม้แต่หญิงรักหญิงหรือชายรักชายก็จะมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2565 หลังทราบว่ามีคู่รักต่างวัยที่ห่างกันกว่า 33 ปี โดยฝ่ายชายนั้นอายุ 19 ปี ฝ่ายหญิงอายุ 52 ปี ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายวุฒิชัยจันทราชอายุ 19 ปี ที่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านดงสาร ตำบลโพนงาม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เปิดใจว่าตั้งแต่ป.4 อายุประมาณ 10 ขวบจนมาถึงปัจจุบัน ได้มาช่วยงานทั่วไปในบ้านของนางจันและออกไปหาปูหาปลาด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งนานวันยิ่งรู้สึกอบอุ่นจนกระทั่งมาเปิดใจกับนางจันตอนที่ตนอายุ 19 ปี ว่าแอบมีใจให้มาตลอด จากนั้นตนจึงขอคบหาดูใจและทำพิธีผูกแขน ให้ญาติผู้ใหญ่รับรู้เมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมา โดยมีสินสอดเป็นเงินจำนวน 6,000 บาท ที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง หลังจากมีกระแสออกไปว่าคบหาดูใจกับคนที่มีอายุห่างกันกว่า 33 ปี ตนก็ไม่กังวลทางครอบครัวก็ไม่ปิดกั้นส่วนบางคนที่มองว่าคบหาเพราะเงินหรือไม่นั้น ยืนยันว่าไม่จริง ปัจจุบันแม่ตนนั้นไม่อยู่แล้ว ส่วนพ่อนั้นบวชเป็นพระอยู่มียายเป็นผู้ดูแล ด้านนางสาวจันดานามเมืองรักอายุ 52 ปีแฟนของหนุ่ม 19 ปีกล่าวว่าใครจะพูดอย่างไรตนไม่สนแค่เรารักกันก็พอ บางคนก็ว่าดีบางคนก็อิจฉาว่าเป็นไปได้ไหมในอายุปูนนี้ ตนเปิดใจถามฝ่ายชายว่ามีใจให้ไหมฝ่ายชายตอบรับจากนั้นก็ทำพิธีผูกแขนกัน เดิมทีก็ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แต่สามีได้จากไปนานแล้วปัจจุบันอาศัยอยู่กินกับนายตั้งและหลานวัย 12 ปี ตอนนี้รายได้หลักมาจากการรับจ้างทั่วไป หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ตนไม่มีทรัพย์สินเงินทองให้มีแต่คำพูดความดีและดูแลกันไป ส่วนครอบครัวของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ไม่ได้กีดกัน นางมะลิจันทราชอายุ 65 ปียายของนายตั้งเปิดเผยว่า ตนไม่ได้กีดกันเพราะก็เห็นเขารักกันตนก็ยินดีกับเขาก็ดูแลกันต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ